สวัสดีครับคุณผู้ชม Freedom News เรายังคงเกาะติดสถานการณ์ความเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ชุมนุมอย่างต่อเนื่องนะครับ ผู้สื่อข่าวของเราคุณสไลลาจะรายงานให้ท่านได้ทราบกันครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณจักรินและคุณผู้ชมคะ
ครับ สถานการณ์เป็นยังไงบ้างครับคุณสไลลาครับ
ค่ะ คุณจักริน ขณะนี้ดิฉันอยู่กับกลุ่มผู้ชุมนุม ที่เรียกแทนตัวเองว่ากลุ่มวัยรุ่นพลังบวก ซึ่งเป็นการรวมตัวกันของผู้ที่เคยได้รับผลกระทบจากสื่อโซเชียลมีเดียค่ะ ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาของวันนี้ ได้มีเยาวชนทยอยเดินทางกันมารวมกลุ่ม โดยมีการนัดหมายการชุมนุมผ่านทางโซเชียล และขณะนี้ทางกลุ่มผู้ชุมนุมได้จัดตั้งพื้นที่เพื่อแสดงออก โดยแกนนำของกลุ่มผู้ชุมนุมได้ขึ้นกล่าวปราศรัยถึงสภาพของสังคม ที่ได้รับผลกระทบจากสื่อโซเชียล ด่าทอกันด้วยคำหยาบคาย ใช้สื่อโซเชียลเป็นอาวุธในการทำร้ายกัน โดยผู้ปราศรัยบางคนได้เล่าถึงประสบการณ์ที่ตัวเองเคยได้รับความบอบช้ำทางจิตใจ โดยแกนนำผู้นั้นถึงกับป่วยเป็นโรคซึมเศร้า ครอบครัวก็ได้รับผลกระทบไปด้วย เดี๋ยวเราลองไปฟังบางช่วงบางตอนของการปราศรัยกันค่ะ
สามทางคำพูดสี่ทางโลกออนไลน์ มี case study หนึ่งนะครับ เกี่ยวกับการบูลลี่ก็คือเด็กที่ถูกล้อว่าเป็นเด็กต่างจังหวัดเพราะสำเนียงการพูดของเขา ทำให้เขาต้องถูกขับไล่ออกจากสังคม ถูก ทำร้ายร่างกายถูกล้อเลียนว่าเป็นเด็กต่างจังหวัดพูดอะไรก็ไม่รู้พูดไม่รู้เรื่องนะครับ สุดท้ายความเครียดมันก็สะสมได้ครับ
นอกจากนี้กลุ่มผู้ชุมนุมยังมีการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์เพื่อเชิญชวนใช้สื่ออย่างสร้างสรรค์ค่ะ
สังคมจะรับไหว จนต้องปิดสถานพินิจถึงแปดเดือน ในเวลาแปดเดือนแปดเดือนนี้เขาได้อยู่ในห้วงความคิดว่าความรุนแรงไม่สามารถการ
ค่ะตอนนี้แกนนำกำลังจะขึ้นอ่านข้อแถลงการณ์เราไปฟังสดๆกันเลยค่ะ
ของ พลังบวก เรามาชุมนุมเพื่อเรียกร้องไปยังคนไทยทุกคน เพราะพวกเราอยู่ในโลกโซเชียลที่เต็มไปด้วยการทะเลาะการด่าทอหยาบคายคุกคามผู้อื่นเราขอเรียกร้องให้ทุกคนมาสร้างความวัฒนธรรมการสื่อสารอย่างสร้างสรรค์ โดยมีข้อเรียกร้องดังนี้หนึ่งขอให้ทุกคนแสดงความคิดกันอย่างสร้างสรรค์เป็นประโยชน์แก่ทั้งตนเองและผู้อื่นสองขอให้ทุกคนเปิดใจตั้งสติรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นสามขอให้ทุกคนใช้สื่อกันอย่างระมัดระวังให้ความเคารพและไม่ละเมิดสิทธิของผู้อื่นสี่ขอให้วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างเป็นมิตรและมีเหตุผลห้าถ้าหากมีข้อตักเตือนท้วงติงกันขอให้ดำเนินโดยไม่สร้างความขัดแย้งหกลดละเลิกความรุนแรงการกระทำคำพูดพวกเรากลุ่มวัยรุ่นพลังบวกคิดว่าสังคมที่เราอยู่จะต้องดีขึ้นอย่างแน่นอน
ค่ะ คุณจักริน และนี่คือสถานการณ์ล่าสุดของการชุมนุมค่ะ
ครับ คุณสไลลาครับขอบคุณมากครับ นับว่าเป็นข้อเสนอที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับ เพื่อที่สังคมของเราจะได้มีพลังบวกที่เพิ่มมากขึ้น สำหรับวันนี้ผมจักรินและทีมงาน Freedom News ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ